สวัสดีครับทุกคน ในสมรภูมิสงครามทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่อันตรายและมองเห็นได้ยากที่สุด คือกับระเบิดครับ อาวุธที่ถูกวางไว้เพื่อรอให้ใครสักคนก้าวพลาดเหยียบมัน จนเกิดระเบิดและฆ่าชีวิต หรือทำให้พิการไปตลอดชีวิต แม้สงครามจะจบลงไปแล้ว แต่กับระเบิดก็ยังคงเป็นภัยเงียบที่คุกคามชีวิตของคนนับล้านในหลายพื้นที่ทั่วโลก วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของรองเท้ากันเหยียบกับระเบิดครับ นวัตกรรมที่อาจจะฟังดูเหมือนในหนังไซไฟ แต่ได้ถูกสร้างขึ้นจริงโดยฝีมือของชายหนุ่มคนหนึ่ง เพื่อช่วยชีวิตผู้คนจากภัยเงียบที่มองไม่เห็นนี้ครับ หนึ่ง. กำเนิดรองเท้าป้องกันภัย เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากชายหนุ่มชาวแอฟกัน ชื่อว่ามาซูดฮัสซานีครับ ในวัยเด็กเขาต้องเผชิญหน้ากับกับระเบิดที่อยู่รอบตัวอยู่เสมอ และต้องสูญเสียเพื่อนจากการเหยียบมันทำให้เรื่องนี้กลายเป็นบาดแผลในใจของเขา และเป็นแรงบันดาลใจให้เขาคิดค้นนวัตกรรม ที่จะช่วยลดความสูญเสียจากภัยเงียบนี้ครับ เมื่อเขาเติบโตขึ้น และได้เข้าศึกษาในสถาบันการออกแบบในเนเธอร์แลนด์ เขาจึงได้เริ่มโปรเจกต์ที่ชื่อว่า My c a f o n โดยแนวคิดเริ่มต้นของเขาไม่ใช่รองเท้าครับ แต่เป็นลูกบอลขนาดใหญ่ที่ทำมาจากไม้ไผ่ ซึ่งมีน้ำหนักเบาและถูกออกแบบให้กลิ้งไปตามแรงลม เพื่อไปกระตุ้นให้กับระเบิดที่ซ่อนอยู่ใต้ดินระเบิดขึ้นมา เป็นการเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยครับ สอง. ก้าวสู่รองเท้ากันระเบิด แม้ไมคาฟอนจะมีประสิทธิภาพ แต่ก็ยังมีความท้าทายในการนำไปใช้ในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ฮาซานีจึงไม่หยุดคิดค้น และในที่สุดก็มาถึงนวัตกรรมล่าสุดของเขาคือ รองเท้ากันเหยียบกับระเบิด หรือ My Carfon Shoes รองเท้าคู่นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อกันระเบิดโดยตรงเหมือนรองเท้าบูทยักษ์ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงกดทับครับ รองเท้ามีน้ำหนักเบาและมีแผ่นรองรับที่กระจายน้ำหนักออกไปทั่วเท้า ทำให้แรงกดที่ลงไปยังพื้นดินน้อยกว่ารองเท้าทั่วไปถึง สิบ เท่า ซึ่งจะช่วยลดโอกาสที่จะไปกดโดนสลักของกับระเบิดที่ไวต่อแรงกดได้ครับ นอกจากนี้วัสดุที่ใช้ทำรองเท้าก็มีความพิเศษครับ มันถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงทนทาน แต่ก็สามารถแตกหักได้ง่ายในจุดที่ถูกกำหนดไว้ เพื่อให้แรงระเบิดจากกับระเบิดไม่ถูกส่งผ่านไปยังเท้าโดยตรง และลดความรุนแรงของแรงระเบิดที่จะเกิดขึ้นครับ สาม. มากกว่าแค่นวัตกรรม สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของ ไมคาฟอน ไม่ใช่แค่ตัวรองเท้าครับ แต่เป็นปรัชญาเบื้องหลังมัน ฮาซานีไม่ได้มองว่าเขากำลังสร้างรองเท้า แต่เขากำลังสร้างความหวังให้กับผู้คนในพื้นที่สงคราม ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวงทุกย่างก้าวที่เดินครับ รองเท้ากันเหยียบกับระเบิดยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาและทดสอบครับ แต่แนวคิดของมันได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และแสดงให้เห็นว่า การออกแบบและนวัตกรรมไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามหรือความหรูหรา แต่สามารถใช้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการช่วยชีวิตและเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นได้จริง ๆ ครับ เรื่องราวของมาซูดฮัสนี และรองเท้ากันเหยียบกับระเบิด เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีครับว่าในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหา ยังมีคนที่ไม่ยอมแพ้และพยายามคิดค้นวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้นอยู่เสมอ และบางครั้งวิธีแก้ปัญหาก็อาจจะมาจากนวัตกรรมที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความหวังครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้มองเห็นพลังของนวัตกรรม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ